สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูเบตเตอร์ หรือว่ารถตีนารถตีดิน ศิษย์พ่อเสือการช่างพี่น้อง โอ้โหหล่อจัดปลัดบอก ปลัดลาออกยังบอกว่าจัด ลงจากสมอพี่น้อง แท่นเตี้ย รถตีดินหรือว่ารถปันนา แกะกล่องมาสดสดร้อนร้อนๆพี่น้อง ได้ประมาณ สองเดือนครึ่งครับ ผมรีวิวครั้งแรกถือว่ารถ หล่อมากครับปกติเราจะรีวิวแต่รถเก่า ศิษย์พ่อเสือ เดี๋ยวเบอร์จะให้ตาม เดี๋ยวจะให้เบอร์ท่านใดสนใจ ค่อนข้างจะ รายได้ดีพี่น้องถือว่าธุรกิจยังสวย เดี๋ยวเจอกับชาติเจริญทรัพย์นะครับศิษย์พ่อเสือการช่าง VIP วันนี้วาง พี สิบเอ็ด มานะครับ พี สิบเอ็ด ก็คือฮีโน่นะครับ อ่ะตามไปดู ฮีโน่ตัวนี้ พี สิบเอ็ด รีดมาได้ประมาณสามร้อยหกสิบตัวครับ เราขับก็น่าจะสิบล้อเฟืองท้าย โรตารี่นี่ หนึ่ง สองสาม โอ้ประมาณ สองเมตรครึ่งได้อยู่ครับ ช่วงล่างใช้สิบสอง เอช พี ใบแท็กเหลี่ยม <laughs> โอ้ผมมาฟังสรรพคุณหรือว่าการรับจ้างนะครับถือว่าถือว่าดีมากพี่น้อง เครื่องยนต์ใช้ฮีโน่หกสูบนะครับ พี สิบเอ็ด แล้วก็ VIP แม่เลททั้งคันเหมือนกัน รอเราเอาการทีเดียวครับ ศิษย์พ่อเสือการช่าง เดี๋ยวผมจะให้เบอร์นะ ท่านใดต้องการรถตีดินหรือปันนา เอา ดับเครื่องเลยพี่น้องเนี่ยลงมา
ประมาณเท่าไหร่
เอา
รอบนะ
จะตีห้าไร่พี่น้อง ลูกพี่เขาคุยคุยเยอรมันกัน นี่ ตัวเดิน สิบสอง เอช พี โรลเลอร์ เก้า ตัวนะครับ ข้างบนอีก สอง VIP อะ โอ้ เดี๋ยวขอดูภายในหน่อย นี่ครับพี่น้อง ห้องเก๋ง VIP เครื่องเสียงครบ ลูกเล่น แอร์เย็นฉ่ำครับ โอ้ สุดจัดปลัดบอก ศิษย์พ่อเสือการช่างครับ เดี๋ยวผมใช้เบอร์ตอนท้ายเผื่อพี่น้องสนใจ โอ้เบาะไบรท์ซะด้วย รอครับรออ่ะ ขอบคุณดองดองครับโชเฟอร์
โดมครับโดม
<laughs> ดอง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 อ่ะ อ่ะ ครับครับอ๋อไฮดีซี เอา สามร้อยหกสิบแรงมาครับ พี สิบเอ็ด ดงดงอ่านดองดอง รอมากพี่น้อง ปั๊มน่าจะยี่สิบสามครับซ้ายขวา ไรจักบาทป๋า ไรจักบาทเนี่ย เขาตีไรจักบาทเนี่ย
ไอเล่นบ่
แม่น
ของที่ละห้าร้อย
อ๋อ โอ้น้ำน้ำดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปไล่จากนู้นไปน้อง ตัวนี้รถรถสร้างโดยฝีมือคนไทยนะครับศิษย์ พ่อเสือ ไป ทักทาย แกะกล่องมา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะพี่น้อง ถือว่าไม่แพง มาตีก็แถว อ่าร้อยเอ็ดก็ประมาณไร่ละ ห้าร้อยถึงแปดร้อยครับ แล้วแต่สภาพนา ว่าตีง่ายหรือตียาก โอ้ใช้กรองคู่เลย เดี๋ยวไปไล่จากนู้นครับ ศูนย์แปดเก้า แปดศูนย์ศูนย์ แปดห้าหกสี่ครับ ศิษย์พ่อเสือการช่าง ผมชักจะสนใจแล้วพี่น้องธุรกิจนี้ ในบุรีรัมย์นี่ ทั้งจังหวัดนี้ ถือว่ายังไม่มีนะครับ อนาคตก็จะตี ตีแล้วก็ คือเหมือนรถเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ว่ารถเกี่ยวข้าวเยอะ รถตีดินก็จะหรือว่ารถปั่นนา เดี๋ยวให้เขาวิ่งดู ต้องซื้อเงินสดอย่างเดียวพี่น้องสำหรับรถตีดิน โอ้เสียงโบนี่สะใจครับนะ โอ้ เดี๋ยวจะวิ่งให้ดู <laughs> โอ้ค่อนข้างจะ ถือว่ารอพี่น้องรอ เท่าที่ผมรีวิวหรือว่าทำคลิปมา เจอ ศิษย์พ่อเสือการช่างนะครับถือว่ารอทีเดียว แล้วก็ราคาไม่แพง <laughs> เขาจะไปไล่นาข้างในมาก่อนนะครับ โอ้สามร้อยหกสิบก็ไม่ธรรมดานะ เหลือเฟือพี่น้อง พี สิบเอ็ด เดี๋ยวต้องบอกด้วยว่า <laughs> เดี๋ยวไปตีนาผิด มีการรับประกันเหมือนกัน นะครับ VIP แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงดูหนังฟังเพลงหมดครับ ผมว่าถ้า อ่า ไปโปรโมทหรือว่าขายต่างประเทศได้ครับนะ น่าจะดี น่าจะขายได้ครับ แต่ก็มีหลายค่ายที่ทำนะครับ สำหรับรถตีดิน โอ้ดูชมชมชมข้างหน้าเขา โอ้นาใหญ่พี่น้อง อันนี้บ่
ครับสองนะ
ทางพุ่นแม่นบ่
นะครับพูดให้นะ สองไห้นี่แหละ
อ๋อสองไฮ อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่
อ๋อแค่นี้พอห้าไร่นะ
ครับอะไรครับ
ไร่จักบาทเนี่ย
อร่อย
ห้าร้อย
ครับ นี่มันจะโอนกี้ไม่ใช่มันจะโอนกี้
ตัวตัวใบมีดดันนี่ถอดออกพี่น้อง
มันแห้งไงมันแห้งไงมันแห้งเลยแบบนั้นขาด
อะ
มันดันแห้งหลายรถมันแห้งขาดเลย
โอ้ ต้องเชื่อมเนาะ ต้องเชื่อมต้องเชื่อม โอ้ ความแรงพี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มปฏิบัติการนะครับ โอ้ ยี่สิบเอ็ดครับ สวยงามไหมครับสวยงาม แกต้องเก็บขอบให้หมดครับ สามร้อยหกสิบองศา ฟังเสียงเอาพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวพาดูข้างหลังหน่อย นี่ครับผลงาน ปฏิโท เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ ถือว่าแกะกล่องมาสดๆร้อนๆ ไม่ต้องรีบพี่น้องไม่ต้องรีบ ผลงานออกมานี่สวยงาม วันนี้ไร่ละห้าร้อย ฮะ แป๊บเดียวแล้วครับหนึ่งไร่ อ๋อ โอ้โห ดูความแรงครับ สิบสอง เอช พี เจอรากไม้ไม่ได้นะ โอ้พอดีเดินตามคันนาได้พี่น้อง ถือว่าสุดยอดครับ เอ๊ะ เดี๋ยวใช้เวลากี่นาทีเนี่ย โอ้ กด กดแล้วก็ ลูกไปเรื่อยๆครับ อ่ะหลบต้นไม้นะลูกเพ่ ดูความแรงของเขาครับ เจ้าพ่อเสือเออ โอ้มีฮอดหูนา หนูนาพี่น้อง หลายโพด หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับสดสดร้อนร้อน ออกมาได้แกะกล่องมาได้ปรับตีไปเลยครับประมาณสองเดือนครึ่ง เล่นไปพันกว่าไร่แล้วพี่น้อง อ่าค่อนข้างจะเปียกครับ โอ้ วิดีโอชุดนี้อาจจะค่อนข้างจะยาวครับ ไป เอารองเท้าบูทมาอยู่ แต่อยู่หลังรถครับ ปีสิบเอ็ด แล้วก็ตู้แอร์พร้อมเลย ไม่ต้องรีบพี่น้อง เพราะว่าน้ำน้อย นี่ครับลูกออกมาก็จะ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย วันหนึ่งนี่ เป็นร้อยไร่แล้วนะถ้า นาวิ่งใหญ่ๆ แต่ว่าราคาก็ หนักพอสมควรครับ เออ ดูความเรียบพี่น้อง แล้วก็หว่านข้าวได้เลย ลองสูบเทอร์โบ อ่ะ ผ่านไป ตบท้ายน้องเดี๋ยวดูข้างหน้าหน่อย เริ่มจะเร็วแล้ว สนใจดูได้ครับยูทูบชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck จบด้วย ศิษย์พ่อเสือ จัดจ้านขนาดนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ